ครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่องเอกเกษตรสดชื่นนะครับเมื่อนี้นะครับผมได้นะครับมาหาแม่บัวบานเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะบัวบานคุณแสงจ้า
อ่า อ่าทุกท่านนะครับถ้าได้เบิ้งอ่าถ้าได้เบิ้งคลิปนะครับย้อนหลังนะครับคลิป สองสาม วันนะครับหรืออาทิตย์ที่แล้วนะครับได้เคยมาทายสวนนี้นะครับเพื่อนได้เคยบอกนะครับข้อมูลอ่าน้ำมักน้ำมักยังครับแม่
น้ำหมักน้ำหมักค่ะน้ำหมักทำจากปลากับหอยค่ะ
น้ำหมักปลานะครับเรามีผู้สนใจนะครับมื้อนี้ผมได้กลับมาหาเพิ่นอีกทีนึงนะครับการสิให้เพิ่นสอนนะครับวิธีการเฮ็ดน้ำหมักปลานะครับให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผู้ใดที่สนใจก็สามารถไปเฮ็ดน้ำได้ครับอ่าให้แม่แนะนำเลยครับ
นี่นะคะก็มีปลา นี่จะมีปลาปลาที่ มันติดอันตรงติดด่างติดอย่างมากค่ะแล้วมันก็ที่เพิ่นที่บ่ค่อยใส่กันเพราะว่าพวกอันปลานี่เพิ่นกับมันมันตายแล้วมันเน่าแล้วแม่ก็สิเก็บใส่กะละมังไว้เก็บเก็บเก็บสะสมไว้
อืมครับ อืม ครับผม
ไว้ไม่เฮ็ดน้ำหมักค่ะ
ที่นี่ปลาเนี่ยเขาเขาจำเป็นต้องเอาปลาที่ที่เน่าหรืออย่างบ่มาเฮ็ด
เราค่ะ <coughs> บอบอครับแต่ว่าปลาที่สดเพิ่นก็ไว้แต่กินแหมครับ ปลาที่สดสดเพิ่นก็กินปลาที่มันตายแล้วมันหยังนี่เพิ่นก็สิบ่ไว้แต่กินเพิ่นก็สิเอา
อืม
เพิ่นก็สิ ส่วนมากผู้เฒ่าบ้านเฮาสิเฮ็ดปลาร้าเนาะแต่ว่าแม่บ่เฮ็ดปลาร้าแม่สิเฮ็ดน้ำหมัก
โอ้ครับผม
แม่ก็สิเก็บผู้ใดได้มาผู้ใดทิ้งแม่ก็สิขอมาสิล่ะครับนี่อันนี้ก็นี่เริ่มเริ่มเริ่มสิเน่าแล้วนี่
อืมครับ ครับ
อืมแล้วก็สิใส่หอยอยู่สวนสิใส่อยู่แค่นี้เด้อค่ะน้ำหมักมันน้ำหมักน้ำหมักหอยอันนี้หอยเชอรี่ครับนี่
ครับ
อันนี้หอยเชอรี่
หอยนี่เขาจำเป็นต้องต้องเอาหอย
หอยนี่ก็คือหอยสดๆครับนี่หอยสด
อื่นบ่ครับอืมครับ
ได้ได้ได้แต่หอยจุ๊บหอยยังก็ได้แต่ว่ามันหน่วยหน่อยเนาะหอยเชอรี่มันก็หน่วยใหญ่ขนาดนี้มันก็หน่วยใหญ่มันก็ได้มันก็ได้หลายพ่อไว้เห็นบ่
อืมครับ ครับ
สดๆเลยเลยครับนี่เก็บมาสดๆหอยเชอรี่
ครับ
แล้วก็จะมีแล้วก็จะมีนี่ครับพอดออันนี้พอดอ พอดอสองครับ
ครับที่นี่ครับอ่า
ตัวนี้พอดอสอง
มีพอดอสองนะครับ
ครับ
ที่นี่ขอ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 สอบถามนะครับเพื่อพี่น้องเขาบอกผมว่าพอดอสองนี่คืออีหยังครับ
พอดอสองนี่มันเป็นสารเล่งไหมครับเสียสารเล่งให้มันเปื่อยให้มันเน่าให้มันยังสิไหมครับให้มัน
อืมครับ
ให้มันละลายสิไหมครับ
เป็นตัวช่วย
ครับ
ในการมัก
ครับแต่ส่วนมากพอดอนี่เพิ่นสิบ่ค่อยมีขายเด้เขาสิไปขอแต่น้ำเกษตร
ย่อยสลายพวก ครับ โอ้อันนี้
เกษตรตำบลเกษตรอำเภอสิไหมครับ
อืมครับเพราะอันนี้คือ
สำนักงานเกษตรนี่มีทุกที่
อันนี้คือเขาอันนี้คือเขาต้องไปขอ
แมนครับ
กับตำบลอย่างเดียวมันบ่ครับ
แมนครับแต่อันนี้แม่ได้มาจากสำนักงานเกษตรอำเภอเฮาครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็ได้มาจากสำนักงานสำนักงานเกษตรนี่สิมีทุกอย่างทุกพ่อดอกครับจังอยู่สวนแม่แม่เกษตรหลายอย่างเนาะแนวไล่แมลงก็มีด้วยครับเนี่ย
อืม ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือพอดอเจ็ดเนี่ยไล่แมลง
อืมครับ
มันมันมันหมดไปหลายใช่หมดไปหลายอันแล้วอันนี้พอดอสองนี่สิเป็นอัน
ครับ
ผลิตเชื้อจุลชีพควบคุมเชื้ออันสำหรับโรครากอันรากเน่าโรคอหย่างสิไหมครับนี่แต่ตัวนี้แม่พันธุ์เฮ็ดอยู่แม่ได้มาหรอแม่ที่เฮ็ดตั้งแต่อันน้ำหมัก
ครับผม อ๋อ ก็คือว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีการใส่ที่แตกต่างกันไป
แมนแมนครับมันมีหลายพ่อดอ
อ๋อแต่ว่าสูตรสูตรน้ำหมักปลาเนี่ยเขาใส่อะไรตัวตัวเป็นหลักพอดอสองมันบ่ครับอืมครับ
พ่อดอสองครับ ใช่ครับนี่ตัวนี้พ่อดอสองครับพ่อดอสองตัวนี้ครับอืม
ครับผม อืมครับ
แล้วก็จะมีกากน้ำตาลแต่ว่ามื้อนี้กากน้ำตาลแม่หมดแล้วครับปกติแม่พ่อดอสองหนึ่งซองแม่จะใส่กากน้ำตาลอยู่ที่สิบกิโล
ครับ โอ้ครับ
แต่ว่ามื้อนี้มันสิมีอยู่ประมาณนี้ค่ะบ่ถึงเกือบเกือบสิถึงลิตรเนี่ยแม่สิสาธิตให้เบิ่งก่อนซื่อแต่ว่าแม่ก็มักไว้แล้วเดี๋ยวก็แม่ก็ค่อยไปหามาเพิ่มอีกนะครับเพราะว่ามันไม่ครบ
อืม ครับผม ครับผม
แล้วก็จะมีน้ำเปล่าน้ำเปล่านี่แม่ก็จะใส่ถ้าเป็นอันนี้แม่ก็จะใส่อยู่ประมาณนั้น อันนี้มันมันหมักได้หลายเลยครับนี่ตัวนี้จะหมักได้อยู่ที่ประมาณห้าสิบลิตร
อืมครับ
ถังหนึ่งเนี่ยแต่ว่าแม่เขาบ่ค่อยหมักหลายปานใดดอกแม่ก็สิหมักทีละประมาณสิบลิตรยี่สิบลิตรไว้ใส่
ครับผม
เอาปริมาณเยอะบ่เอาบ่เอาปริมาณเอาแต่แบบคุณภาพ
อืมครับ
<laughs> เอาเน้นๆอันนี้มีน้ำน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าตัวนี้บ่แม่นว่ามันเป็นหยังคือสีสีอันนี้เอาน้ำเปล่าใส่ ใส่ถังอันอันนั้นแม่แกลลอนใน แกลลอนอย่างก่อนคือกากน้ำตาลก็เลยใส่ไว้อันนี้ห้าห้าลิตรครับ
อืมครับ อืม อืม
ปกตินี่ก็คือถ้าถ้าอันนี้ซองหนึ่งจะใช้กากน้ำตาลอยู่ที่สิบลิตร
ครับ ครับ
ครับผมแต่ที่มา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 ชมวิธีการทำเลยเด้อครับ
ครับไปได้ทุกตัวมั้งครับแม่ปลานี่ได้ยังก็เด่นมั้งครับ
ครับ ยังก็ได้แต่บางที่น่ะก็คือถ้าบางคนเพิ่นบ่มีป่าบางสถานที่เพิ่นบ่มองสิแหม
ครับ
สมมติว่าเพิ่นอยู่ตามตลาดจังซี่เพิ่นก็สามารถจะขอไอ้ขี้ปลา
ครับ ครับ
เกล็ดปลาที่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นคั่วทิ้งสิเฮาก็ขอมาได้พวกหัวปลาพวกหยังนี่ขอมาได้
อืม
ขอมาหมักพวกขี้ปลาใส่ปลานี่หมักได้เมิดครับ
ครับผม
แล้วก็มีจะมีหอยเชอรี
หอย่เชอรี่เนาะ
หอยเชอรี่หอยเชอรี่นี่เฮาก็ทุบเลยครับเดี๋ยวสิพาทุบ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือน้ำน้ำเปล่าก่อนเด้อครับ
ครับผม
น้ำเปล่าใส่ถัง
ครับ
อันนี้คือมันบ่ได้ใส่หลายเพราะว่ามันกากน้ำตาลบ่หลายก็เลยบ่ได้ใส่หลายน้ำหลายเด้อครับ
อืมครับผม
เพราะว่าถ้า
เขาสามารถใส่น้ำเจือจางได้ไหมครับเพิ่มปริมาณน้ำตาลการน้ำตาลได้ไหม
แม่นเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆได้ครับ
อืมครับ
อันนี้เราก็แล้วเราก็จะฉีกพอดอสอง
ครับเพราะเราสองเนี่ยเขาใส่ซอสหนึ่งเอ้ยใส่ใส่ซอสหนึ่งเลยเป็นบ่ครับอืมแล้ว
ใส่ซองหนึ่งเลยครับใส่ซองหนึ่งเลยครับ เขาเทน้ำเขาเทน้ำใส่แล้วเขาก็เอาพอดอสองลงนะครับพอดอสองแล้วก็จะใช้ไม้คนเอาไม้ตัวนั้นแม่ว่านขอเอาไม้ตัวนั้นให้แม่นะลูกตัวนั้นน่ะไม้เล็กๆตัวนั้นอีกข้างบนนั่นแหละครับเอามาคน
ครับ อืม ครับ
เอามาคนได้ครับก็ต้องหักเอามาโหลด
ครับ
เอาก็มาคนนะคะ คนให้มันละลายคนทิ้งไว้คนทิ้งไว้ให้มันละลายจากสี่หานาทีแล้วเขาก็มาคอยมาเตรียมหอยด้วยค่ะทีนี้เราก็จะมาไอเราก็จะมาทุบหมักหอย
ครับ อืม ครับ
ทุบหมักหอยเห้า
ก็คือว่าเขาใส่น้ำเข้าไปแล้วปุ๊บ
ครับผมแล้วก็คน
แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ไอ้
พอดอซอ
พอดสองตามลงไปก่อนคุณบ่ครับ
ครับผมแล้วก็เขาก็คนเนี่ยมันเข้ากันให้มันละลายให้มันละลายเขาก็ทิ้งไว้จักห้านาทีสิบนาทีก็ได้ครับหรอ
ครับ อืม ครับผม
วันนี้เขาก็มาเตรียมหอยเชอรี่เอาหอยเชอรี่มันเป็นหน่วยที่กิ่งปกติก็มักเป็นหน่วยเลยแต่ว่ามันต้องใส่เวลานานกว่ามันจะย่อยสลาย
ครับ โอ้เราเลยต้องย่อยให้ก่อน
แมนครับเขาก็ต้อง
นะครับเพื่อให้เขาย่อยก่อน
ที่นี่เราก็ต้องมาทุบมันทุบมันให้มันให้มันแตกให้มันแตกแล้วมันก็สิย่อยมันก็สิเป็นง่าย
ครับ
ย่อยง่าย ก็ทุบปกติถ้าพ่อดอสองนี่ ซองหนึ่งนี่สิใส่หอยอยู่สิบกิโลเลยครับ
ครับผม
แต่แต่ว่าอันนี้กากน้ำตาลมันหน่อยแม่ก็เลยใส่หอยอยู่ประมาณอยู่อยู่นี่ประมาณสองกิโลครับ
อื
เพราะว่ากากน้ำตาลมันน้อยแต่ว่ารอรอกากน้ำตาลมีแล้วแม่ก็ค่อยจะไปเก็บหอยมาใส่ใหม่ใช่ไหมครับ
ม ก็คือว่าเขาเขาใส่อัตราส่วนตามปริมาณแม่นบ่ครับ
ครับผม
ตามปริมาณ
แต่แต่ว่าส่วนมากแม่บ่ค่อยตายโตเด้เพราะว่าแม่ได้วัตถุดิบมาเรื่อยๆแม่ก็ใส่ไปเรื่อยๆจังซี่แม่ลูก
อ๋อก็ใส่ไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับอืม
ครับผมใส่ไปเรื่อยๆแม่ก็จะตักออกจากถังใหญ่แม่สิมีถังใหญ่ไว้สำรอง
ครับ
ก็คือแม่ก็สิเอานั่นแหละแม่ก็สิเอาขวด กรอกไว้แล้วเฮาก็เวลานั้นว่ามีวัตถุดิบใหม่เฮาก็จะเริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แม่ลูก
ครับผม
บ่ให้บ่เคยขาดแม้ปีนึงปีนึงบ่เคยขาดจากสวนเลย
ครับ
เพราะว่าเฮาก็ใส่
คือเฮ็ดตลอดปีแม่นบ่ครับ
แม่นครับใส่ได้ตลอดปีแล้วก็ บางคนกันก็มาขอ ผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอแม่ก็หายไปเราจะผู้ใดสิมาขอ
ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเพิ่นต้องการนี่ได้บ่ครับนี่ครับถ้าเพิ่นขอ
หมูแม่คิดอย่างขันทรงนี่มันทรงบ่ได้เด้นายเพราะว่าบ่แม่นว่ามีกินเฮาใส่ขวดก็บ่มีกินแต่ว่าแรงดัน
มันมีกลิ่นบ่ครับ อ๋อมันมีมันมีแก๊สเนาะ
แม่ แม่นครับมันมีแก๊สเฮาใส่ถูกกับขวดไว้แล้วมันสิเป็นแก๊สก็คือได้ได้แต่แค่ระยะระยะไกลสิแม่ลูก
ครับ อืมนี่แหละครับพี่น้องเอฟ
แต่ว่าระยะไกลไม่ได้
ซีเฮาครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบ่ได้เบิ่งคลิปอยู่นะครับ
เฮ็ด เฮ็ดเองได้ครับเฮ็ดง่ายๆ
เออ เฮ็ดเฮ็ดตามเพิ่นได้แต่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นเพิ่นอยากส่งให้อยู่แต่มันส่งไปแล้วมันมีข้อเสียคือมันเป็นแก๊สเนาะ
จ้า ใช่มันมีก๊าซ ครับอืม
ครับผมทีละครับ
มันแรงอัดกลัวสิไประเบิดใส่เขา <laughs> เดี๋ยวเขาจะเอาเรื่อง
อืม ถ้า ถ้าเอ่อเฮ็ดเป็นเฮ็ดเองแล้วเฮ็ดมันยากมาขอเลยครับมาเบิ่งมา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 เบิ่งมาเรียนรู้นำเพิ่น
โทรมาโทร มาขอได้ถึงบ้านค่ะบ่หวงค่ะผู้ใดผู้ใดมากก็ให้เมิด
ครับ ครับ
ผู้ใดมาขอกระตักให้
ครับ
หมู่บ้านกระตักไปแจกหมู่อยู่
อืมครับมาขอมาเรียนรู้นำเพิ่นได้นะครับ
อืม นี่ค่ะ
ผักเพิ่นงามครับ ครับมื้อนี้เฮาเฮาทุบนี่เฮาต้องแหลกบ่ครับต้องแหลกคักบ่
บ่ครับบ่ค่ะทุบให้มันออกจากหน่วยมันซื่อๆแม่ลูก
อืม ครับผม
ทุบให้มันออกจากหน่วยมันซื่อเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ย่อยไปเองไปของมัน
พวก โตพวกกระดองพวกอ่าเปลือกเขานี่เขามีเขามีธาตุอาหารเองครับเขาต้องผสมลงไป
ให้มันแตกออกจากกันไหมครับ ครับ อุ้ยอันนี้แม่ก็บ่ค่อยได้ศึกษาได้ลูกแม่เคยเฮ็ดหยังแม่เฮ็ดแม่ว่ามันงามแม่ก็เฮ็ดไปแล้วแม่ก็บ่ได้มีความรู้เนาะบ่ได้จบ
อืม อ๋อ คือตัวนี้เฮาเฮาได้มาจากไหนครับสูตรตัวนี้
อันนี้คือแม่ไปอบรมไหมครับไปอบรม
อ๋อ ครับ
อบรมแล้วแม่ส่วนมากเพิ่นสิบ่ได้สอนเฮ็ดพวกนี้ดอกเพิ่นสิสอนเฮ็ดพวกว่าน้ำหมักผลไม้น้ำหมักอีหยังทุกผักต่างๆชิ้นต่างๆแหม
ครับ อืมครับ
ที่นี่แม่ก็แม่ก็ไป เขาสำนักงานเขาเกษตรดูเนาะแม่ก็สิถามหัวหน้าเห็นผู้ใดแม่ก็สิถามเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็สิแนะนำว่า ดีที่สุดก็คือน้ำหมักปลากับน้ำหมักหอยพวกผักพวกผลไม้นี่มันก็สู่ปลากับหอยบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบอกว่าพวกนี้มันมีอันนั้นเนาะ
อืม อันนี้เฮาเฮามักใส่กันเลยบ่ครับทั้งปลาทั้งหอยเลยอืม
แม่นครับอันนี้ใส่ แค่นี้เด้อครับนี่เอามาดูสิลูก
ครับ
ประมาณนี้ครับเนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ยประมาณนี้ละแหลกประมาณนี้
ครับ
เขาก็ใส่กันเลยที่นี่
ครับ
เขาก็ใส่ไว้นี่
อืมใส่ไปเลยบ่ครับ
ครับผมเขาก็ใส่
อืม มันก็ข้นมันบ่ครับ
ปลาเขาก็ใส่ไปเลยแม่นสิโต
ปลานี่เฮาบ่ต้องบ่ต้องฟักมันบ่ครับ
บ่ครับแม่นสิโตใหญ่ปานใดตัวละสองสามกิโลก็ย่อยครับย่อยสลายภายในเดือนเดียวนี้เหลือก้างก็บ่เหลือ
อืม ครับ
ย่อยไปหมด นี่แหละครับทำอย่างนี้ ง่ายๆก็ข้นอยู่สิล่ะลูกเขาก็ข้นให้มันเข้ากัน
ครับ คือปลานี่เราเราไม่จำเป็นต้องฟักเลยเฮาก็ใส่ไปเป็นตัวเลยบ่ครับ
ข้นให้มันเข้ากัน แมนครับ แมนครับตัวละเป็นโลมันก็ย่อยสลายให้เฮา
อืม
ปีที่แล้วแม่เฮ็ดมันมีป่าตัวใหญ่ๆเนาะเพราะว่าน้ำน้ำน้ำเฮาอยู่กับลำน้ำพองเนาะ
ครับ
อันมันอยู่ใกล้น้ำเห็นป่ามันลอยน้ำมามันตายแม่ก็ขี่เรือไปไพ่ไปเก็บเอามีตัวใหญ่แม่ก็มาทิ้งใส่ถังหมักไว้
อืมตอนที่มันตายดิครับ
แมน
อืม
เวลาคนหากินกลางคืนแม่
ครับ
คนหากินกลางคืนแล้วเพิ่นก็ เพิ่นไปเอาฉมวกไปแทงมันนะมันก็หลุดจากฉมวกเพิ่นมันก็ได้มันก็ตายแล้วมันมันก็ฟูลอยมาน้ำน้ำแม่ก็ไปตักมาเก็บมาเฮ็ดถังน้ำหมัก
ครับผม
สิอยู่อยู่สวนพ่อก็สิมีถังร้อยลิตรอีกถังหนึ่งอันนี้ใส่ก็สวนบ้านเนี่ย
อืม ครับ
สวนบ้านสิมีอีกถังหนึ่งนี่ละครับก็มีแค่นี้ล่ะ
อืม
อุ้ยเริ่มถามน้ำตาล
กากน้ำตาลเนาะเกือบลืมเลยอันนี้คือพระเอกของงานนะครับนะครับ
นี่ไงสุดท้ายโอเคครับนี่พระเอกของงานกากน้ำตาล
อ่า ครับ
ตัวนี้จะช่วยดับกลิ่นด้วยนะครับนี่
ครับ
สิบ่เฮ็ดให้มันบ่มีกลิ่น
อ๋อจะเป็นจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์มันบอกครับ
แมนครับ แมนครับมันสิบ่เฮ็ดให้มีกลิ่นเลยเด้อครับนี่
ครับ
ถ้ากากน้ำตาลบ่พอมันสิมีกลิ่นมันสิมีกลิ่น
อืมครับ
ถ้ามันมีหนอนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีหนอนสมมุติว่าเฮาหมักแล้วเฮาปิดฝามันมีหนอนแน่เฮาก็เพิ่มมันน้ำตาลทรายแดงลงไป
ครับ ครับ
มันก็สิบ่มีหนอนหนอนก็สิตายบ่มีหนอนครับ
อื ม
แต่ส่วนมากเฮาเฮาปิดแล้วมันก็บ่ค่อยมีหนอนดอกแต่ว่าบางเที่ยเพิ่นเฮาเฮาเปิดเฮาลืมปิดสิมันก็มีหนอน
ครับผม
ถ้ามีหนอนจังซี่แม่ก็ใส่อันนั้น
ถ้าไม่นอนนี่คือเปลี่ยนแล้วมันบ่ครับ
บ่แม่นว่าหมายถึงเป็นหมายถึงว่ามัน มันเหม็นมันก็มาจ่อแต่ว่าก็คือ
โอ้ ครับ
ถ้าเฮาเฮามาเบิ่งเดือนนึงนี่เฮามาเบิ่งนี่เฮาเฮามาค้นแต่ว่าแม่นี่บ่ถึงเดือนหรอกแม่สิค้นไปเรื่อยๆแม่แม่ก็สิมาสี่ห้ามื้อแม่ก็มาเปิดเบิ่งมาเปิดค้นเบิ่งว่ามันละลายไปจังซี่แม่แบบ
อืมครับ เพื่ออ๋อครับ
คอยเปิดค้นนั้นไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันจังซี่นะ
วันนี้ประมาณจักเดือนแม่ประมาณเก็บไว้ประมาณจักเดือน
แม่แต่ส่วนมากที่แม่มักไว้แม่ไม่ใส่เดือนนึงแม่ค่อยมาใส่
อืมคือเดือนหนึ่งมันบ่ครับ
ครับ
อืม
ถ้าอยากให้มีไรแมลงอีหลีเด้อครับมีไรแมลงพร้อมน้ำน่ะหมักไอ้นั่นใส่
ในโตเลย
หมักไอ้บอระเพ็ด
อ๋อ อ๋อขึ้นในโตเลย โอ
แมนแต่บ่นี้แม่หาบ่ได้จักสิไปหาใส่แม่ว่าสิไปหามามันบ่มีเดี๋ยวนี้หายากเด้บอระเพ็ด
้ ครับ ครับผม
หมักบอระเพ็ดใส่ไปในโตไว้เลยนี่ใส่หลายปานใดนี่บ่มีดอกแมลงมารบกวนของเฮา
อืม ก็คือว่า อ่าถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดฮอร์โมนสูตรเดียวจบทั้งไรแมลงทั้งบำรุงพืชก็แค่แค่เติมส่วนผสมเข้าไป
ครับผม แมน เฮาเติม แมนเฮาเติมมันบอระเพ็ด
บริเพชรเขาใส่หลายบ่แม่บริเพชร
มุ้ยว่าพื้นแม่แม่ใส่หลายเด้อแต่ก่อนมันมีหลายอยู่สมัยนี้หายากๆเฮาก็เฮาก็ซับๆๆๆๆทุบแล้วก็หมักไว้เลยนำกัน
อื ม ครับเพื่อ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  เอฟ ซี เขาบ่รู้ครับแม่
เอา
อ่าบริเพชร
อันนี้บอระเพ็ด
บริเพชรถ้าภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นหยังครับ
แมน บ้านเฮาเอิ้นหยัง
บ้านเฮาเอิ้นฝ่าทะลายโจรเอ้ยบ่แม่นอันอันเคี่ยวแอลกอฮอล์เออเคี่ยวแอลกอฮอล์อันเคี่ยวแอลกอฮอล์เนาะ
บ่แม่นเคี่ยก่อฮ้อ เออ เคี่ยก่อฮ้อบ้านเฮาเอิ้นเคี่ยก่อฮ้อแม่ก็คิดบ่ออก
แม่นแม่น นะครับ บ้านเฮานี่เอิ้นเคี่ยวแอลกอฮอล์เนาะถ้าภาษาไทยเรียกบอระเพ็ด
เออ บ่แม่น
นะครับเพื่อพี่น้องเฮาบ่รู้ครับพี่น้อง
อืมแต่เดี๋ยวนี้หายากเด้อมื้อนี้มื้อเช้านี่แม่ไว้เลาะหาอยู่พันได้เห็นอยู่เดี๋ยวแม่พอเลาะหาเห็นแม่ก็สิมาเอามาใส่ที่หลังก็ได้
ครับผม
เอามาหมักหมักทุบๆใส่ที่หลังก็ได้
อืม
อันนี้ไข่เนี่ยอันนี้มันอัน กากน้ำตาลน้อยอยู่เดี๋ยวมือหลังมันหมดน้อยอยู่นี่มือหลังแม่สิไปเอามาเพิ่มให้อีกมาเพิ่มใส่
ครับ
เนี่ยก็ถามเฮาก็หมักไว้จังซี่ล่ะลูก
ครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากติดตามมันอีกอยากให้เพิ่นสอนเฮ็ดสูตรหยังอีกนะครับก็คอมเมนต์ไว้
ปกติอยู่สวนแม่นั่นสิมีแม่สิใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ครับ
อืม อืมครับ
ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่แต่ว่าส่วนมากจะหนักตัวนี้ตัวนี้ก็คือขาดบ่ได้มีมีประจำตลอดปีตลอดชาติแต่ว่า
ตัวนี้คือสูตรเด็ดของเฮาเลยในสวน
แม่นครับแต่ว่าอันน้ำหมักฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นี่ก็คือเสริม
ครับ
เพราะว่าพวกนั้นก็คือแม่เฮ็ดแค่ทีละเล็กละน้อยแบบเฮ็ดทีละ จังไข่แม่ก็เฮ็ดทีละห้าใบนมสดแม่ก็เฮ็ดแค่หาหากล่องสิแม่เพราะฉีด
ครับผม
ได้ครั้งสองครั้งก็หมดสิแต่ว่าอันนี้ก็คือหมดบ่เป็นแม่ใช้ได้ตลอดปีเลย
อืม
บัดนี้แม่ก็เสียมาปิดไว้เดี๋ยวหาอันเดี๋ยวฝามาปิดไว้
ครับก็คือว่าเมื่อเขาใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วปุ๊บแมันบ่ครับใส่ส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นหอย
ครับผม แล้วก็ ครับ
เป็นน้ำเนาะแล้วก็เป็นกากน้ำตาลเมื่อเขาใส่เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มา
ครับผมนี่ถ่ายถ่ายดูหน่อยลูกนี่เลยซูมไว้ครับคนไว้อืมนี่นี่ก็ปิดฝาไว้เลยอืม
ก็มาคนเนาะ ครับ อืมครับ
แล้วทีนี้จะมาจะพามาดูตัวที่เป็นแล้ว เห็นบ่ลูก
ครับผม
ตัวนี้จะตัวนี้ถังนี้เป็นแล้วนะคะถังนี้ถังนี้ใช้ได้แล้ว
อืมครับ
นี่ถังนี้จะใช้ได้แล้วแต่ว่ามันยังมีหอยเป็นลูกๆเพราะว่าหยังเพราะว่าแม่น่ะบางเทื่อแม่มาค้ำมาเหมือนสิแม่เอาหอยมาแม่บ่ได้ทุบแม่ก็โยนลงเลยเป็นทั้งลูกจังซี่นะ
ครับ
มันก็เลยยังมีลูกลอยอยู่ก็คือเขาต้องตักทิ้งแต่ว่ามันเปื่อยหมดแล้วล่ะ ไอ้โตมันน่ะเปื่อยหมดแล้วแต่ว่าหอยยังบ่ทันได้เปื่อย
ครับ
เดี๋ยวแม่สิตักให้เบิ่งเด้อบัดนี้
อืมครับ
เดี๋ยวตักมาให้ดู
เขาก็ตักมามาตวงใส่
แม่นอันนี้อันนี้แนวกองแม่
วันที่เขาไปใส่มันบ่ครับ
แนวกองแม่จักบ่รู้ว่าไว้ใส่แม่เลยบ่ในกอง
อืม หนึ่งขวดเขาใส่ใส่ใส่ผสมใส่รสรสจาก
แม่แม่ใส่น้ำแม่ใส่น้ำใส่ถังพ่นไหมครับ
อืม
ใส่ถังพ่นนี่ก็คือบ่ใส่เต็มในลูกคันห่อสิตักใส่ขวดไว้
ตัวนี้คือมันเป็นแล้วเขาเอามาใส่ขวดไว้แม่นบ่ครับใส่ขวดไว้เลยแมันบ่ครับ
แม่นครับ บ่บ่ปกติแม่บ่ใส่ดอกเพราะว่าแต่ว่าแม่เวลาคนผู้นั้นขอผู้นี้ขอแม่ก็สิตักใส่ขวดให้แบบนี้
อ๋อ ครับผม
ข้นมากครับเห็นไหมจะเป็นข้นข้นมากเลย
ครับ
ตักเต็มบ่ได้เด้ตักเต็มแล้วมันมันสิมีแรงดันหลายก็ตั้งตักขนาดนี้ใส่อยู่ประมาณสี่ซ้อนค่ะสี่ซ้อนห้าซ้อนเขาก็คือฉีดตอนเช้าพ่นตอนเช้า
อืม ครับผม ครับ
ขวดนี้ก็ใส่ได้หลายรอบอยู่ได้นี่ใส่ได้เป็นเดือนนะครับปกติเขาจะอาทิตย์นึงเขาจะใช้อยู่แค่สองครั้งแต่ว่าแม่แล้วแต่แล้วแต่เขาขยันดิลูก
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราอยู่บ้านเรามีเวลาว่างเราก็ฉีดพ่นเยอะส่วนมากแม่บางมือแม่อยู่บ้านแม่ก็เว้นวันเว้นวัน
ครับ
นี่จะมาให้ดูนี่ผักนี่ตัวอย่างนี่ลูกมาดูสิตัวอย่างนี่
ครับ
นี่นี่ยังงามเลยครับนี่
ครับ
อันนี้จะตัดแล้วค่ะเย็นนี้จะตัดแล้วตัดตัดหมดเลย
อืมครับ
ตัดส่งหมดเลย
ก็คือว่าอ่าคุณสมบัติมีอย่างไรครับคุณสมบัติบอก
คุณสมบัติตัวนี้แม่ก็บ่แม่บ่แน่ใจว่าหยังแม่หูแต่ว่ามันงามหรอมันกรอบไหมลูก
อืมครับ
ผักเขาสิงามสิกรอบสิหวานมันมันสิแบบมันสิแซ่บกว่าปกติที่เฮาบ่ใส่น้ำหมักเด้
อืม ครับ
แม่เคยกินอันซุ่มที่เพิ่นบ่ใส่น้ำหมักเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็ธรรมดาแหมแต่ถ้าเวลาเฮาใส่ปุ๋ยไปแล้วมันสิผักเฮากรอบแหม
ครับ ครับผม
มันกินง่ายกินเพราะแต่เฮาหาแค่นี้มันก็ดังกรอบ
อื
ไปหมดแล้วบัดนี้ทั้งหวานทั้งกรอบแม่ลูก
ม ก็คือว่านี่คือสูตรเด็ดของสวนเขาเลยบ่ครับอืม
แม่นแล้วก็มันบ่ค่อยมีแมลงพร้อมลูก
ครับที่นี่
มีสาเหตุหลักคือไม่ค่อยมีแมลงเพราะว่าแม่บ่แน่ใจว่าเหม็นน้ำหมักเขาบ่
บ่มีน้ำแมลงก็บ่อันแม่นตัวที่เขาใส่ไอ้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 ตัวนั้นลงไปด้วยบ่ครับ
แมนอันแมนครับสงสัยเพราะว่าตัวที่เขาใส่อันอันอันบอระเพ็ดเพียกกับห้องไปนั่นนี่แหละ
บ่ใส่บอระเพ็ดลงไปนำ อืมครับมาเลยเฮ็ด
น้อยนักน้อยหนาที่จะมีแมลง
อืมครับ
อันนี้นี่เมื่อเมื่อนั้นยายบอกว่าเห็นหนอนอยู่แม่ก็มาเก็บกลางคืนหนอนกับบ่มีหลายเด้เห็นบ่น่ะยังบ่ค่อยมีหลายเลยเพราะว่าแม่ว่ามันเกี่ยวกับเฮาหมักอันฉีดยานี่ล่ะแม่ว่าฉีดน้ำหมักนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าน้ำหมักนี่มันก็มีส่วนผสมของบอระเพ็ดนำ
สาธิตได้บ่ครับว่าไก่เขาใส่แบบไหนนะตอนตอนฉีดนะครับ
อ๋อแม่บ่ได้เอาช้อนมาไหมลูกช้อนแกงกินข้าวเราไหมลูก
อืมครับ
แล้วก็ใส่ถังไอ้ถังสิบหกลิตรนะ
สาธิตพอลีฉีดบ่ครับ
แมนครับฉีดเลยแม่ฉีดใช้ตอนเช้าด้วยค่ะ
ครับ อืม
อันพวกฮอร์โมนพวกอะไรนี่ฮอร์โมนต่างๆอย่างนี้แนะนำให้ฉีดตอนพ่นตอนเช้าค่ะ
ครับ
ก่อนเก้าโมงเช้า เพื่อจะกินอาหารช่วงเช้าครับ
โอ้ปากไปจะเปิดช่วงนั้นบ่ครับอืม
อืม แมนครับเพื่อจะกินอาหารตอนเช้านี่ก็กำลังงามอันนี้เห็นบ่ครับคะน้ากำลังกำลังงามอันนี้คือสวนสวนสวนน้อยเด้อครับบ่เป็นสวนใหญ่สวนใหญ่อยู่พ้อง
ครับผม คือว่าตัวนี้เขาใส่ทั้งหน้าเขาบ่ครับ
แมนครับ
ใส่ทั้งหน้าเขา
อยู่อยู่หน้าแม่แม่สิใส่ฮอร์โมนไอ้น้ำหมักแล้วก็ฮอร์โมนไข่แล้วฮอร์โมนนมสด
ผสมกันบ่ครับ
บ่แม่ก็ฉีดเป็นสมมติว่าแม่เฮ็ดเขาระยะประมาณได้สิบกว่ามื้อนี่แม่ก็จะพ่นด้วยน้ำหมัก
ครับ
ครับก็อีกเปลี่ยนไปอีกประมาณเดือนนึงสิแม่ก็สิพ่นฮอร์โมนนมสด
อืมครับ
มันก็ไปแม่ก็สิพ่นฮอร์โมนไข่แล้วก็มานมสดไอ้มาน้ำหมักแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำหมักบางเที่ยก็ขี้คร้านก็คือสีอันนั้นเลยไหม
ครับ ครับ
เวลาเฮาสูบน้ำใส่หน้าแม่เฮาไปหยอดเลยไปหยอดตรงไอ้น้ำมันที่เฮาอ่อนสูบเขาหน้ามันไหลเขาหน้าอ่อนแม่
อืม โอ้คือผสมกันไปในตัวเลย
แมนครับนะถึงว่าปีนึงปีนึงแม่จะเฮ็ดอันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูถังไทยไปเบิ่งทั้งถังในหลวง
อืม ครับผม
เนี่ยถังขนาดนี้แม่จะใส่อยู่ประมาณสองถังปีนึงน่ะเพราะว่าได้ใส่กับหน้าพร้อม
ครับ ครับผม
บ่แม่นใส่แต่สวนใส่ทั้งหน้าพร้อม ใช้ไถนาก็ผลผลิตดีครับอืมบ่ต้องใส่อันนั้นเลยเฮาบ่ต้องใส่
อืม ครับ เขาใส่จักรอบเนี่ยเขาใส่เท่นึงเขาใส่จักรอบ อะไรเขา
อ๋อหน้าตี
หมายถึงว่าเขาเอ้ยหมายถึงไอ้ไอ้ผักเขานี่ไหมครับ
ผัก แม่บ่กำหนดได้นายถ้าแม่ขยันแม่ก็ฉีดวันเว้นวันเลยแต่บางเที่ยคันบ่มีเวลาก็สิอาทิตย์นึงสองครั้ง
ก็คือว่า อืม ครับ
แต่ถ้าแม่อยู่บ้านนี่ซึ่งแม่บ่ได้ไปหยังนี่แม่สิพ่นเลยวันเว้นวันนี่
อืม
งามไวขนาด
โอ้คือฉีดจนว่าเขาเก็บผลผลิตเลย
แมนแมนครับมันบ่มีผิดหยังเด้อครับนี่แม่นแม่นสมมุติเฮาเก็บเฮาฉีดตอนนี้เฮาเก็บตอนแรกก็บ่เป็นหยัง
อืม
ไม่มีสารเคมีอะไรเลยครับเจือปนในนี้ไม่มีสารเคมี
ครับ ตอนเขาฉีดนี่มันมีกลิ่นบ่ครับ
มันก็มีกลิ่นนิดนึงแต่ว่ามันก็บ่ได้เหม็นบ่ได้หยังเพราะว่ามันมันมันมีกากน้ำตาลมันหอมกากน้ำตาลอยู่ครับอืม
อืม ครับผม ตัวนี้มันมันเขาฉีดลงไปนี่มันบำรุงพืชแล้วเนี่ย
อืม
มันบำรุงดินนำบ่ครับ
แม่นครับบางเที่ยน่ะดินน่ะนาดินเด้อลูกนาดินเวลาเฮาเก็บผักออกบดบ่เฮาก็พ่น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 ดินเฮาก็ฉีดนาดินฉีดพ่นนาดินไว้เลย
ครับ อืม ครับ
แม่สิฉีดพ่นนาดินไว้ อืม ฉีดพ่นนาดินก่อนเฮาปลูกผักรอบแรกเนี่ยแล้วเฮาก็ฉีด สวนนี่โอ้ย สารพัดบำรุง
ก็คือว่าอืม
แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นปุ๋ยเด้สารพัดบำรุง
ครับ
บ่ว่าขี้งัวบ่ว่าฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดน้ำหมัก
โอ้บ่แปลกใจเลยครับผักเพิ่นโอ้งามครับผมครับกำลังใหญ่เนาะครับครับผม
กำลังใหญ่ปีนี้งามซ่ากับปีนี้บ่หนาวเลยงามซ่า
ครับ กำลังใหญ่กำลังงามเลย
กำลังงามนี่ล่ะตัดสิตัดหมดแล้วล่ะมื้อนี้ตัดหมดล่ะตัดหมดแปลงนี่เพราะว่า
ครับผม อืม
ออเดอร์มาแล้ว
ครับผม
ออเดอร์มาอันนี้มีคะน้ามีกวางตุ้งมีฮ่องเต้
ครับ
มีกวางตุ้งต้นกวางตุ้งใบ
ครับ
ฮ่องเต้ถั่วพูออเดอร์
คือเวลาลดเวลาเฮาลดฮอร์โมนดีที่สุดก็คือลดตอนเช้าเนาะ
แมนครับแม่บ่เคยใส่ตอนแรกแม่ใส่ตอนเช้าตลอด
อืม อืมช่วงช่วงช่วงเช้านี่ดีที่สุดแม่นบ่ครับอืม
แมนครับตอนเช้าครับเมื่อเช้านี้ก็ฉีดครับนี่พ่นไปแล้วเมื่อเช้านี้
โอ้ฉีดซุมื้อเลย
บ่แม่นซุมื้อแล้วแต่ว่างเดี๋ยวนี้งานหลาย
ครับ
ทั้งเลี้ยงงัว
ที่นี่ที่นี่ก่อนเขาจะปลูกผักเนี่ยหรือตอนที่เขากำลัง กำลังเตรียมแปลงนี่เราสามารถลดลดได้บ่
ได้ครับได้ก็คือนี่แหละแม่บางทีแม่เตรียมแปลงเสร็จแล้วเขาก็นั่นเลยเขาก็เอาน้ำราดราดเลยอันนี้อันนี้แห้งแห้งบ่ได้จำกัดว่าใส่แค่สามสี่ซ้อนเพราะว่าถ้าเขาใส่ฉีดผักสามอันหลายมันก็สิผักเขาสิใบลวกมันบ่ลวกมันมันก็สิแห้งอยู่เด้นี่แต่ว่ากับฉีดดินนี่แม่สิใส่หลายไปเลยผมมักไว้เลย
ลดเพื่อเป็นธาตุอาหาร ในดิน อืม อืม ครับผม อืมเป็นหมักดินในตัว
แม่เขาก็ฉีดฉีดไปเลยเป็นมักดินไปในโตเขาเลย
ครับ
สามารถใส่ได้หลายได้ดินนะแต่ว่าผักนี่ซะอันใส่สี่ซ้อนหาซ้อนประมาณนี้กันหลายคนน่ะมันก็สิลวก
โอ้ครับ อืม ครับ
บางคนก็อยากให้มันงามเคยมีคนขอไปอยู่เด้ขอไปเราไปใส่แบบไปใส่หมดขวดจังซี่
อ๋อคืออยากให้มันทันใจ
ตาย <laughs> แม่นใบลวกเหมือนผลออกมาก็คือตายยังมาว่าเอาฮอร์โมนมึงเพียงคือจังตายเอาพอตายได้ถามใส่แบบใดกูก็ใส่หมดขวดนั่นแหละ
<laughs> เนาเนาะครับ ครับ โอ้ยใส่เวิร์ดขวดมันก็เรียบร้อย
<laughs> แต่ขนาดนี้ยังใส่ได้ตั้งบักหลายตั้งใส่ตั้งหลายขวด
ครับ หนึ่งขวดเราใช้ได้หนึ่งขวดก็ใส่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่ก็บ่เคยใส่เอาขวดไปใส่แต่เที่ยพ่อแม่ก็ตักออกจากถังเลย
อ๋อก็คือว่าเขาตวงเอาในในถังเลย
แม่นแม่ตักพวกในถังเลยเพราะว่ามันอยู่กับถังเนาะอยู่บ้านแต่ว่าส่วนมากกับผู้ใดขอแม่ก็สิตักจังซี่ให้
อืมครับผม คือขอแนะนำว่าเวลาเขาได้ใส่นี่ให้ตักเทให้ตักในถังเทเดียวไม่อยากให้เขากวางตวงขึ้นมาใส่ขวดไว้เนาะ
อืม แม่ อืม แม่นครับแต่ว่าถ้าเฮาอยู่นี่กับนี่เฮาก็บ่ต้องจำเป็นต้องใส่ขวดเพราะว่าถ้าเฮาใส่อยู่กับอันถ้าเฮาสิใส่ขวดไว้จังซี่เฮาก็ต้องค่อยหมุนฝาแม่ลูก
ครับ อืมให้แก๊สระบายก๊าซออก
แล้วไม่ไม่ปิดให้มันแน่นแหมปิดเขาแบบปิดให้ปากให้หลวมๆถ้าปิดแน่นจังซี่ก็แรงดัน
ครับ ครับ อืม
ก็แค่ สองสาม มื้อนี่ขวดพองแล้วเฮาก็ต้องแม่นเฮาก็ต้องปิดอันแง้มๆไว้จังซี่
ระเบิดเนาะ ครับ
อันนี้สิล่ะเฮาเลยบ่เฮาก็เลยบ่ตักใส่ขวดไว้ก็เลยใส่ในถังเลย
คือจะบอกเลยว่า
ใช้ในถังตลอดเลย
สูตรน้ำหมักปลาเนาะ
แม่นครับน้ำหมักปลาน้ำหมักหอย
น้ำหมักปลา น้ำหมักปลาน้ำหมักหอยเนี่ยฮอร์โมนหรือเขาเรียกว่าธาตุอาหารเนี่ยในตัวนี่หลาย
ครับ แม่นครับ เพิ่นอันแม่ก็ถามเกษตรเพิ่นบอกว่ามันสิมีโปรตีนหลายกว่าทุกอย่างเลยมันก็เลยทำให้พืชผักเขางามไว
ครับผม อืม
ถ้าจังพวกผลไม้นี่มันมันมันงามซ่า
ครับ
พวกน้ำหมักผลไม้น้ำหมักอันมันผักเอียงสัตว์ต่างๆนี่แหม
ครับผม
มันบ่งามไวคือว่าปลากับหอยเพิ่นบอกเฮาแม่ก็ลองทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าแม่ก็ว่ามันนี่มันสู้บ่ได้สู้อันนี้บ่ได้
อืม ตัวนี้ตัวนี้ดีก็ก้อนว่าครับ
แม่นครับตัวนี้ดีกว่าพวกพืชผักผลไม้
อืม เพราะว่าโปรตีนโปรตีนกับธาตุอาหารมันหลาย
แม่นโปรตีนมันหลาย
อืม
จังหอยแหมปลาเล็กปลาน้อยสิปลาสารพัดปลาเนาะ
เปลือกหอยนี่เป็นแคลเซียมบ่ครับ
นั่นแม่นแม่นแคลเซียมก็เป็นอีกเนาะ
ครับเป็นแคลเซียมเนาะ
แม่นมันก็ละลายพร้อมเด้เพราะว่าเฮาทุบมันแล้วจังซี่แต่ว่าถ้าเฮาบ่ทุบนี่ยังเป็นหน่วยมันก็ยังเป็นหน่วยอยู่ซั่นล่ะเป็นปีก็เป็นหน่วยบ่ย่อยย่อยแต่ข้างในพวกตัวพวกหยังมันนี่เน่าหมดบ่มีหยังดอกแต่ว่าแต่หอยเปลือกมันนี่ยังยังเป็นลูกเป็นลูกอยู่เลย
ปลาก็เป็นโปรตีน อ่ามันก็สิบ่ย่อยแม่นบ่ครับ ครับ อืม
แต่ว่าคันเฮาทุบนี่บ่เหลือ
ครับ
อืม สามสี่ เดือนนี่ก็บ่เหลือแล้วแต่ว่าเดือนนึงก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าเดือนนึงนี่เฮาไปค้นๆเบิ่งนี่ปลาตัวใหญ่ยังเหลือกลางอยู่เด้
อืม โอ้โห
ยังมีกลางอยู่แต่ว่าพอหลังจากเดือนนึงแล้วก็บ่มีแล้วเริ่มย่อยสลายไปหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม
คือจังทางนี้ก็กำลังเริ่มเริ่มย่อยเพราะว่ามันไม่มีมันมีปลาตัวใหญ่
ครับผม
มันมีปลาตัวใหญ่มันก็ยังเห็นนั่นกลาง มือเมื่อวานแม่ค้นเบิ่งมันก็มีกลางอยู่
อืม นี่ครับ
มีแค่นี้แหละมีหยังสิถามแม่อีกบ่
นี่นะครับนี่นะครับคิดฮอดนะครับถึงได้มากนะครับนี่คือสูตรเพิ่นนะครับนี่คือสูตรเด็ดของสวนเลย
อืม ครับผม อืม นี่แหละสีสียังงาม
นะครับ สี
อืมสีปลาน้ำปลาร้า
ครับผมก็คือว่า
อืม
อ่าเฮาเฮาเฮ็ดแล้วปุ๊บใส่ส่วนผสมต่างๆลงปุ๊บเฮาหมักไว้หนึ่งเดือนเนาะ
อืม ครับผม
คนซุมื้อแม่นบ่ครับ
บ่โดนโดนมือสองสามมือแม่ก็มาคนเบิงครับผม
คนสัก อาทิตย์ละ อ๋ออาทิตย์ละสามครั้งเนาะ
ค่ะแม่บ่บ่บ่ขนาดนั้นดอกนานๆแม่ก็มาเปิดเบิงแม่ก็คนเบิงว่ามันเริ่มละลายเริ่มเปื่อยไปเริ่มเน่าไปจังซี่แม่
เราก็ใส่ได้เลย
แม่นครับเดือนนึงเนี่ยส่วนมากแม่สิมักไปเดือนนึงแต่ว่าบางเที่ยแม่ก็บ่บ่เกินเกินเดือนพุ่นละเพราะว่าแม่มีหลายถังถังอยู่สวนอีกถังนึงนั่นถังใหญ่ก็เป็นปีแล้วตรงบางเที่ยแม่ก็ตักจากพุ่นมาบางเที่ยแล้วแต่คันเฮาไปสวนทางใต้สวนพ่องเฮาเอาถังไปพ่นอยู่พุ่นเฮาก็ตักจากพุ่นมาพ่นพี่จังซี่นะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าอยู่พ่องมันก็ถังนึงเพราะว่าขี้คร้านออกไปออกกลับไปกลับมาก็เลยเฮ็ดอยู่ให้พุ่นถังนึงก็ถังขนาดนี้คือกัน
ถือว่า ถือว่าเป็นต้นทุนชาวบ้านเนาะ
แม่นครับอยู่ในนี้บ่ได้ซื้อหยังจากแนวเด้
ครับบ่ต้องไปซื้อปุ๋ย หาเอาน้ำคลองน้ำ
อยู่ในนี้ไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยกากน้ำตาลก็ขอมา <laughs> กากน้ำตาลนี่ก็ส่วนมากก็จะได้มาจากเกษตร
สนับสนุนมา
หลวงพ่อดอก็ได้มาจากกันแมนครับเพิ่นสนับสนุนมาหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เวลาเฮาอบรมสิแหมไปอบรมนั้นอบรมนี่เพิ่นก็สิให้มาจังซี่แหมเฮาก็เก็บเก็บเก็บไว้จังถังจังซี่ก็ได้มาจากเกษตรได้มาจากสำนักงานนั้นสำนักงานนี้สินะแม่ก็เลยบ่ค่อยได้ซื้อดอกส่วนมากส่วนมากสิได้ลงทุนตั้งแต่พวกเมล็ดพันธุ์ที่แรกแค่นั้นละรอบนึงนอกนั้นก็บ่ค่อยได้ลงทุน
เอาแม่ฝากถึงผู้อยากเฮ็ดนำเนี่ย
ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะผู้ใดอยากเฮ็ดก็คือถ้าวันสมมติว่าถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็โทรมาถามได้เด้อค่ะที่เบอร์
ครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
ศูนย์สี่สี่หนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่สี่หนึ่งนะครับแม่บัวบานเนาะ
แม่บัวบานค่ะ
แม่บัวบานพนมคำแปร
โทร ค่ะผมโทรมาได้ตลอดเวลาหรือท่านผู้ชมอยากมาชมสวนก็ได้นะคะเริ่มเริ่มสวยงามแล้วค่ะเดี๋ยวพาไปชมสวนที่ริมน้ำพองค่ะ
ถือว่าเวลาแม่ไปขายแม่ไปขายใช้ก่อน
อืม ส่วนมากแม่ไปขายเดี๋ยวนี้แม่มีออเดอร์มีขาประจำแม่จะมีตัดส่งทุกลงเอยทุกวันทุกวันจันทร์
ครับ
แล้วก็เวลาแม่ไปขายแม่ไปขายอำเภอแต่ว่าบ่ถึงอำเภอจังเทียดอกมันหมดก่อนบางที่แม่ก็ไปขายโรงไฟฟ้าน้ำพองสิแม่ครับอืม
นี่แหละครับผู้ใดอยากชิมผักนะครับหรืออยากมาเบิ่งสวนเพิ่นนะครับอยากมาเยี่ยมสวนเพิ่นก็มาได้
อืม อืม ครับ มาชมได้ค่ะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <laughs> ครับ
<laughs> อยู่ตำบลกุดน้ำใสเนาะแม่เนาะ ตำบลคำแปรนะครับ
อืม
มื้อนี้ก็ได้มาขอสูตรเพิ่นนะครับผู้ใดอยากรู้สูตรอีกนะครับคอมเมนต์ไว้เนาะนะครับหรือว่าอยากรู้สูตรเพิ่นโดยโตนะครับให้เพิ่นบอกเองนะครับหรืออยากให้เพิ่นสอนด้วยด้วยด้วยตัวเองเลยนะครับ
ครับผม
สามารถโทรมาหาเพิ่นได้หรือ เฟสบุ๊ค นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซเพิ่นไว้นะครับครับเข้าไปเบิ่งเฟซเพิ่นได้นะครับเพิ่นก็ปลูกผักลงเฟซซุมื้อเนาะครับ
อืม อืม
นะครับผู้ใดอยากได้สูตรได้นั่นได้นี่นะครับก็มาเยี่ยมมาเยี่ยนเพิ่นได้เนาะนะครับมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับช่องเอกเกษตรสดชื่นนะครับก็ขอบคุณแม่บัวบานหลายนะครับที่ให้ความรู้และและเทคนิคนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับสูตรเด็ดของสวนเพิ่นเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณครับผม
ครับผม อืม อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า